สิ่งหนึ่งที่อยากเตือนทุกคนไว้ คือ ท่านที่อยู่มาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อวัดท่าซุง มักตั้งความปรารถนาในพระนิพพานเอาไว้ จึงต้องพบกับความทุกข์ในรูปแบบต่างๆเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ในครอบครัว ความทุกข์ในร่างกาย อะไรก็ตาม เกิดจากการที่เราตั้งความปรารถนาในพระนิพพาน แต่ไม่ขวนขวายเพื่อพระนิพพาน คนจะไปพระนิพพานได้ต้องเห็นทุกข์ คนที่เห็นทุกข์จึงจะเข้าถึงธรรมได้อย่างแท้จริง ในเมื่อเราตั้งความปรารถนาไว้แล้วว่า เราจะไปพระนิพพาน แต่ไม่พยายามพิจารณาในทุกข์ ท่านที่คอยช่วยเราก็ต้องบังคับให้เราทุกข์ ถ้าใครคิดว่าตัวเองทุกข์จนเข็ด ก็พิจารณาเสียบ้าง ให้ใจยอมรับว่าชีวิตนี้มีแต่ความทุกข์จริงๆ จะช่วยผ่อนคลายความทุกข์ทางด้านอื่นออกไปได้มาก เปรียบเหมือนกับวัวที่เดินอยู่บนทาง เจ้าของก็ไม่ต้องไปเฆี่ยนตี แต่พอบอกให้กลับเข้าคอก แต่แหกลงไปข้างทาง เราจึงต้องฟาดให้หนัก ส่วนใหญ่พวกเราตั้งใจอธิษฐานกันมา ท่านที่ควบคุมพวกเรามีอยู่ถึงเวลาเราแหกออกนอกทาง ท่านก็ฟาดเอา เท่ากับโดนบังคับให้ทุกข์ ถึงเวลาเราจะทำอย่างไร เราจะเลือกทุกข์เสียเอง ด้วยการพิจารณา หรือว่าเราจะให้ท่านตะบี้ตะบันเอาทุกข์ยัดมาให้ บางคนเขาถามว่า ทำไมจึงต้องทำงานหนัก เวลาพักผ่อนแทบจะไม่มี อาตมาบอกเขาไปว่าตรงนี้เป็นความทุกข์ที่อาตมาเลือกเอง ถ้าเลือกแปลว่าตัวเองรับได้ แต่ถ้าไม่เลือกตรงนี้ ถึงเวลาให้ทุกข์มาเอง ก็ไม่รู้เราจะรับไหวไหม ถือเป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่ง เอาไว้สอนใจพวกเราที่ไม่ค่อยจะคิดกัน ไม่ค่อยจะใช้ปัญญา ให้รู้ว่าที่ทุกข์ เพราะเราไม่พิจารณาไขว่คว้าหาทุกข์ เราตั้งเป้าจะไปพระนิพพาน ในเมื่อเราไม่ไขว่คว้า ก็มีคนเมตตาส่งทุกข์มาให้ แล้วที่ท่านส่งมาก็มักส่งตามกำลังของท่าน ท่านแบกไหวนี่ ส่วนเราจะแบกไหวหรือไม่ก็แล้วแต่ เพราะท่านให้ส่งมาแล้ว เรื่องนี้เก็บไว้ตั้งนาน ไม่ได้พูดให้ฟัง เลือกเอาก็แล้วกันว่าจะทุกข์อย่างไร นี่เป็นทุกข์ทางเลือก เราเลือกได้ อาตมากลัวอยู่อย่างเดียว กลัวว่าจะกลายเป็นตรงกันข้าม คือ พอพวกเราพิจารณาจนทุกข์ผ่อนคลายสบายไปแล้ว จะไปเหลิงอีก พวกเรานี่ห่างไม้ไม่ได้ ห่างแล้วเหลิงทุกที อำนาจของสมาธินั้นสามารถกด รัก โลภ โกรธ หลง ให้ดับสนิทลงชั่วคราว เมื่อไม่มีรัก โลภ โกรธ หลง ที่เป็นเสนามารคอยรายงานเจ้านายอยู่ พญามารก็มองไม่เห็นนักปฏิบัติชั่วคราว ซึ่งถ้าเราสามารถรักษากำลังใจให้ต่อเนื่องยาวนานได้ กำลังสมาธิก็อาจจะกด รัก โลภ โกรธ หลง ให้ดับไปได้ตลอดกาล แต่เพื่อความปลอดภัยก็ควรที่จะใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นว่า การเกิดมาในโลกนี้ประกอบไปด้วยความไม่เที่ยง มีการเกิดขึ้นในเบื้องต้น เปลี่ยนแปลง แปรปรวนไปในท่ามกลาง และสลายตัวไปในที่สุด ประกอบไปด้วยความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ วัตถุธาตุ สิ่งของก็มีแต่ความทุกข์ ทุกข์ของการเกิด ทุกข์ของการแก่ ทุกข์ของการเจ็บ ทุกข์ของการตาย ทุกข์ของการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ทุกข์ของการได้สิ่งที่ไม่รักไม่ชอบใจ ปรารถนาที่ไม่สมหวัง แม้กระทั่งเรือนชานบ้านช่อง ภูเขาต้นไม้ก็มีแต่ความทุกข์ ก็คือทุกข์ตามสภาพที่เสื่อมสลายไปอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งภูเขาที่ยิ่งใหญ่ระดับหิมาลัย สุดท้ายก็จะเสื่อมสลายกลายเป็นเม็ดทราย กลายเป็นฝุ่นดิน ข้อสุดท้ายก็คือ ร่างกายของเราก็ดี ของบุคคลอื่นก็ดี ของสัตว์อื่นก็ดี หรือสิ่งของต่างๆก็ตาม ไม่มีอะไรเป็นตัวตน เราเขาอย่างแท้จริง ประกอบขึ้นมาจากธาตุสี่ คือ ดิน คือ น้ำ คือ ลม คือ ไฟ ให้เราได้อาศัยอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น เมื่อเรามาอาศัยอยู่แล้ว ก็มักจะไปยึดถือว่าเป็นตัวกูของกู ทั้งๆที่เป็นแค่สมบัติของโลกที่เรายืมมาใช้ชั่วคราว เหมือนกับรถยนต์คันหนึ่งที่เราอาศัยขับอยู่ในระหว่างที่อยู่ในโลกนี้ เมื่อถึงเวลารถหมดสภาพพังลง ตัวเราที่ประกอบคุณงามความดีก็ดี สร้างบาปหาบทุกข์ไว้ก็ตาม ก็ต้องเปิดประตูทิ้งรถยนต์คันนี้ไปหารถคันใหม่ สร้างบุญไว้มากก็ได้รถยี่ห้อดีๆ สร้างบาปเอาไว้มาก ก็อาจจะได้จักรยานโปเกขี่ไปซ่อมไป ในเมื่อเป็นเช่นนั้น เมื่อเราเห็นชัดเจนว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ หาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ ท้ายสุดก็ไม่มีอะไรหลงเหลือให้เรายึดถือ ทรัพย์สมบัติ ญาติพี่น้องทั้งหลาย ท้ายสุดก็พลัดพรากจากกันไป ถ้าหากว่าเราสามารถถอนใจกับการยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายเหล่านี้ได้ เราก็จักเข้าถึงความหลุดพ้น คือพระนิพพาน ถาม นึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างไรให้เข้าถึงพระรัตนตรัยมากขึ้น ตอบ เอาเป็นว่าพยายามนึกให้ได้ทุกวินาที เพราะทันทีที่ขาดช่วงลง กิเลสจะแทรกเข้ามา แล้วถ้ากิเลสมีกำลังมากกว่า จะดึงเราเตลิดเปิดเปิงไปนาน แต่ถ้าทำอย่างนั้นไม่ได้ อย่างน้อยๆ เช้าเย็นจะต้องตั้งหน้าตั้งตาภาวนา จับภาพพระให้ได้ การที่เราภาวนาจะเป็นพุทโธ นะมะพะทะ หรืออะไรก็ตาม นึกถึงภาพพระไปด้วย นั่นก็คือการที่เราปฏิบัติอยู่ในพุทธานุสติ ก็คือการนึกถึงพระรัตนตรัยด้วยความเคารพ เพราะว่าพระพุทธเจ้าของเราคือพุทธานุสติที่เราระลึกถึงอยู่ เรากำลังปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ก็คือพระธรรม ซึ่งพระสงฆ์คือหลวงปู่หลวงพ่อ นำคำสอนนั้นมาบอกเราให้เราได้ปฏิบัติอีกต่อหนึ่ง ก็แปลว่าเรากำลังยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งจริงๆ ฝากให้คิดเรื่องของบุญให้ทำไปเรื่อยๆ แต่ว่าเรื่องของกำลังใจการตัดกิเลสเป็นเรื่องสำคัญ ต้องคอยระมัดระวังอยู่เสมอ ถ้าเผลอเมื่อไหร่ก็จะเผลอเกาะร่างกายอีก อย่างพวกเราป่วย พอรู้สึกแข็งแรงขึ้นมาหน่อยก็รู้สึกอยากอยู่อีกแล้ว แต่ตอนที่ป่วยกลับอยากตาย คิดดูเอาก็แล้วกัน กลับกรอกหลอกลวงกันขนาดนั้น จึงต้องคอยระมัดระวัง คอยตอกย้ำหัวตะปูไว้เรื่อยๆ ว่าอย่างไรก็ไม่เอาอีกแล้ว ไม่อย่างนั้นก็กลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้น เรื่องเหล่านี้พอย้ำจนถึงที่ ถ้าข้ามได้จะข้ามไปเลย ถ้าข้ามไม่ได้ก็ขึ้นหน้าถอยหลัง จะเป็นลักษณะนั้น เป็นกันทุกคน อาตมาเคยผ่านมาแล้วจึงรู้ว่าเป็นอย่างนี้ เหมือนกับอยู่ในช่วงที่กำลังสะสมกำลังอยู่ ถ้ากำลังพอจะก้าวข้ามไปได้เลย ตอนนี้ให้ทำไปเรื่อยๆ อย่าทิ้งลมหายใจเข้าออก และอย่าทิ้งการพิจารณา ทิ้งลมหายใจเข้าออก กำลังเราจะไม่พอสู้กิเลส ทิ้งการพิจารณาปัญญาจะถอยหลัง พอถอยหลัง เดี๋ยวก็ไปเห็นดีเห็นงาม ยังอยากเกิดอยู่อีก